แม่ทำไมมันไม่เปิดอ่ะ
เอามาแม่เปิดให้ นี่ว่าอะไร
ไข่มดแดง
โอ้เนเนเน่รู้เหรอ ไข่มดแดง
เจ้าลุ่มเสือ
แม่ทำไมมีมดแดงอ่ะ
ก็มันไข่มดแดงเลยลูก โอ้โห
แม่มดแดง
เดี๋ยววัน
มดแดงสกปรกไหมอ่ะ
เดี๋ยววันนี้จะก้อยให้ดูนะครับ
แม่
อืม
ขยับไป
ไม่กินไอศครีมเหรอ
กินนี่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 
กินไอศครีม
เขาดีกว่า
อืมอืม
อืม
เอาอย่าทำ
อ่ะ
ไปเอาถ้วยมาใส่ไป
เอาถ้วยมาใส่ก่อน เอาถ้วยมาใส่ไอศครีมเร็ว
ไปเร็วๆเอาถ้วยมา
โอ้กลับมาจากโรงเรียนใหม่ๆ
ไปปลุกเอา
พาพี่ พาพี่น้องก็มึงเอ่อ ไข่มดแดงมึงดิล่ะ ตัวนะ
แย่มาใหม่ๆ
อืมยังไม่ใหม่ๆเดี๋ยวสิก้อย ก้อยไข่มดแดงมาแล้งกินกับข้าวกินกับข้าวเจ้า <laughs> กินกับข้าวเจ้าก็ได้นะ
ได้
อืม เว้ยอย่าไปเด็ดออกที่ละแม่
บ่เขาบ่ได้เย็ดอันนั้นนี่
มันเด็ดออกมันก็บ่สมเด้
บ่แม่นนี่แหม่ขี้เขาเหียนี่แหม่
ดี อืม
เหรอที่ใช่ใช่มดแดงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อันนี้มันคนละมดลูกอันนี้มดมดกินไม่ได้ อืม
สวัสดีค่ะป้าป้าน้าน้าหน่อยสิมาจากโรงเรียนน่ะ แม่แม่ห่อไว้แล้วนะ
สวัสดีค่ะป้านานา
หนูมาจากไหนคะ
จะ
มาจากโรงเรียน
มาจากเอ้ยสไปซ์
แม่ทำไมมันเปิดยากจัง
เป๊ปซี่
เปิดสิมันตั้งแต่เมื่อวานนี้ มันไม่เย็นแล้ว มันไม่นี่แล้ว
มันไม่ซ่าแล้ว
อืม
ไม่ซ่าก็กินเถอะกินไม่ได้
มันมันหมดซะ
แต่ก็กินเอากินไอติมก่อน
กินไอติมก่อน
อืมอย่ากินเยอะนะเป๊ปซี่
อย่ากินเยอะนะ มันหวานเฉย
อืม หมดแล้วหมดแล้วไปโรงเรียนได้นอนกลางวันหรือเปล่าลูก
ๆแม่ไปปลุกเอา
อืม
เด็กน้อยบ่ทันได้ตื่นจากคน
ดี
อืมครูก็เลยบอกให้ผู้ปกครองเขาไปปลุกเอาเลย
เพราะว่ามันถึงเวลาเลิกแล้วดิ
อืมสงสัยสงสัยสิพากันหัวตะนอนนะใช่ไหม
อืม
นอนนานยัง
ง่วงนอนไหมล่ะ
ไม่นอน
อืม
อย่าทำอย่าทำเอาไว้กิน
เอาไว้ตอนเย็นเดี๋ยวโมง นี่นี่เพิ่งเลิกเรียนมา
หนูโอเคไหม
อย่ากินเยอะอย่ากินเยอะเป๊ปซี่นะกินไอศครีมแล้ว ไอศครีมรสอะไรเนี่ย
ทุเรียน
เรียก
ทุเรียนโอ้ได้กินไอศครีมรสทุเรียน อืมแซ่บบ่หวานบ่ โอ
สิบบาท
้ วันนี้ คนที่ไปรับบัณฑิตน้อยไปโรงเรียนกี่คน สอใครมั่ง
ยาส่งเต็มไปเลย
เหรอเออ
นี่นี่
นี่นี่
อะตอมผ้าขวน
อ๋อสามคนน้องเนยน้อง
ฉันร้องไห้
อันชันไปไหม
อัญชันไม่ไป
อันชันไม่ไป
อัญชัน
ว่าอันฉันร้องไห้
อัญชันร้องไห้เมื่อวานเนี่ย
อืม พอ พอ
กินไอกินไอศครีม
อัญชันร้องไห้ทำไมล่ะลูก
อันชันร้องไห้อันชันไม่เห็นแม่
ไม่เห็นคุณยาย
อ๋อ เนเน่ร้องไหม เนเน่ เนเน่คนเก่งเหรอ อืม เนเน่คนเก่ง เนเน่เลยไม่ร้องใช่ไหมคะ เนเน่คิดถึงแม่ไหมล่ะ แต่เนเน่อดเอาเหรอ ฮะ เนเน่มองเห็นแม่อยู่ เนเน่ก็เลยไม่ร้องใช่ไหม ถ้าเนเน่ไม่
หืมเนเน่ไม่เคยร้องสักที
ถ้าเนเน่ไม่เห็นแม่ เนเน่จะร้องไหม
ไม่ร้อง
อืม
เนเน่เก่ง
อยู่เนเน่อยู่กับคุณครูเหรอคะ อยู่กับเพื่อนๆเหรอ แม่เห็นเนเน่ยิ้มให้เพื่อนๆด้วยใช่ไหม
เพื่อนบ้านไหนลูก เพื่อนบ้านไหน บ้านในเมืองเหรอ
พ่อดูคนต่อแถว
โอ้คนต่อแถว คนแข่งกีฬาลูกพ่อใส่
แม่ แม่หมาพูดอะไรอ่ะ
หมาบอกเตรียมตัว หมาหมา หมา หมาเป็นคนคนเป็นหมา
ที่นอนเนเน่เป็นไรเปียกไม่รู้
ฮะ
ที่นอนเนเน่
โดนน้ำมาดิ
เปียกอยู่ทั้งหัวหุ่น
อ๋อน้ำลายเลย น้ำลายไหลเลยลูกนอนน้ำลายไหลเหรอ
เหงื่อ
โหเงี้ย ครูเปิดแอร์เปล่า
อันตุ๊กตาก็เปียก
อืม ถ้าเยี่ยวคงไม่หรือเพื่อน
บ่เหี่ยว
หรือเพื่อนเยี่ยวใส่หัวหนูเหรอ
มันยังสองคนกับมิก
เดี๋ยว
น้ำไล่
น้ำลายไผ่
น้ำลายอ๋อ
ทำไล่ได้ไง
น้ำลายเหยบ่ลูก
นอนน้ำลายเหนียสมบ่ ฮะ
เฮีย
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 ฮ้อนสมบ่ ครูก็เปิดแอร์อยู่
มาหันพัดลมมาให้
บ่หมุนพัดลมให้คุณครูบ่หันพัดลมมาให้ซะบ่
บ่หันมา อืม
โอ้คุณครูบ่หันพัดลมมาให้
คุณครูหันไปใส่สัน
หันไปหาเพื่อนๆไหลแล้ว
อืม ไปล้างมือออก คุณครูแล้วบ่หันให้นี่นี่คุณครูว่านี่นี่เป็นปอด อืมแม่นี่เราบอกคุณครูบ่ให้หัน
เดี๋ยวสิก้อยไข่มดแดงมื้อแลงพี่น้อง
อืมซอยหอมแดงใส่
ครับ
เดี๋ยวค่อยก้อยเองนะ
ผู้ใดก้อยก็ก้อยเลย
เมื่อกี้นะหนูเอาน้ำปัก เสาเลย
เหรอ
ฮะอะไรนะ
หนูเมื่อกี้นะหนูเอาน้ำปักเสาเลย
อืม
อืม
อร่อยไหมลูก
ชื่อบ้านใคร
แม่หนูมดตัวนี้มัน ออกมา
อืม
อืมมันออกมา
อร่อยไหม กินข้าวไหมแม่ป้อนข้าว กินข้าวอีกไหม
ไปโรงเรียนกินข้าวกับอะไรลูก วันนี้กินข้าวกับอะไรคุณครู
ผลไม้
ผลไม้อะไร
ผลไม้ ผลไม้อะไรกินข้าว กินข้าวข้าวกับอะไร
ไข่ด้วย
อืมมีไข่ด้วยแล้วมีอะไรอีก
ผลไม้เลยพ่อหนูกินกับน้องมีกับพาขน
โอ้กินกับน้องมิกกับพาขวัญ
กินผลไม้อะไร
กินผลไม้อะไรลูก
พ่อใช่ไหมอ่ะ
เอออัญชันไม่มานั่นแหละกินผลไม้อะไร
ผลไม้ก็ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้
เรียกชื่อไม่ถูกเหรอ อืม พอ อืม กับข้าวก็เรียกไม่ถูกเหรอ
มีอะไรมั่งกับข้าวนะอยู่ใน
อยู่ในกับข้าวน่ะมีอะไรมั่ง
อยู่ในพระถาดมีอะไรมั่งอยู่ในถาดมีอะไรมั่ง
มีอะไรมั่งลูก
หึ
ฮะ
ผลไม้กับ กับไข่
กับไข่
กับไข่แล้วอะไร
กับข้าว
ข้าว
กับข้าว
ไข่ ไข่ทำอะไรกิน
ไข่พะโล้หรือไข่อะไร รู้จักไหมไข่พะโล้
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้
แล้วหนูกินไข่อะไรล่ะ
ไก่อะไรก็ไม่รู้
ไข่อะไรก็ไม่รู้
รู้แต่ว่ามีไข่เหรอ อืม อร่อยไหมล่ะ
อร่อย
อร่อยค่ะ
เมื่อกี้ หนูหยิบไข่ ไปเลยหนูไม่ใช่ช้อนตักไข่ไปเลย
เหรอ โอ้หนูหยิบกินเลยเหรอ
ทำไมหนู <laughs> ทำไมหนูไม่ใช้ช้อนล่ะ ฮะ เพื่อนเพื่อนใช้ช้อนไหม
พาขวัญหมมันกินหมดเลยเหรออ้ำทั้งลูกเลยเหรอ โอ้
เพื่อนเพื่อนใช้ช้อนไหม
เมื่อกี้นะหนูเห็นพาขวัญเอาไข่กินคำใหญ่ไปเลย
เหรอ
อืมพาขวัญ
กินเร็วๆได้อาบน้ำล้างตัว
ไปะพี่น้องนี่นี่เพิ่งมาจากนะ
บายบายป้าป้านานาเนี่ยเร็วๆเจอกันอะไร
เจอกันคลิปหน้าจ้า